สวัสดีค่ะ ใครเคยรู้สึกว่าตัวเองเก่งนะ แต่พอต้องคิดเยอะๆ หรือประชุมกับคนหลายๆ คน ความคิดมันก็จะตีวุ่นวายกันไปหมด และนี่คือสาเหตุว่าทำไมคุณถึงต้องการหนังสือเล่มนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปัญ์ณิชา เอี่ยมฉ่ำนะคะ มาจากห้อง3/13เลขที่20ค่ะ วันนี้เราก็กำลังเก็บทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ปัดปัดฝุ่นบนตู้เก็บของไป แล้วก็เจอหนังสือเล่มนี้ค่ะ เราเคยอ่านมาแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าหมวก6ใบ คิด6แบบ Six Thinking Hats เป็นสุดยอดตำราการคิดที่เป็นระบบของเอ็ดวาร์ด ดีโบโนนะคะ หลายคนสงสัยว่าแค่หมวก6ใบมันจะช่วยแก้ปัญหาได้ยังไง ตอนแรกเราก็คิดแบบนั้น แต่พออ่านมาแล้วเราก็จะได้เจอกับปัญหาที่หนังสือได้บอกก็คือ เรามักจะพยายามเป็นทุกอย่างในเวลาเดียวกัน เราพยายามเป็นทั้งคนหาข้อมูล คนมองโลกในแง่ดี และนักวิจารณ์ที่จู้จี้ในประโยคเดียวกัน เอ็ดวาร์ด ดีโบโนเลยบอกว่าหยุดค่ะ ให้เราแยกการคิดออกจากความรู้สึกส่วนตัว ด้วยการสวมบทบาทที่กำหนดไว้ชัดเจน นั่นก็คือหมวกแต่ละสีนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือทุกคนในห้องต้องสวมหมวกสีเดียวกัน พร้อมกันเพื่อให้โฟกัสไปในทิศทางเดียวกัน มาดูกันทีละใบเลยนะคะว่าหมวกแต่ละสีมีพลังเปลี่ยนความคิดของเราได้ยังไง หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ใหญ่มาก ก็เล็กๆนะคะ พกพาถนัดแต่ว่าเราว่าก็แอบหนาอยู่ ดังนั้นวันนี้เราเลยสรุปเนื้อหามาให้ฟัง เริ่มที่สีแรกเลยคือหมวกสีขาวนะคะ เป็นหมวกแห่งข้อเท็จจริง หมวกสีขาวก็เป็นหมวกที่บริสุทธิ์อยู่แล้วค่ะ สีขาวเป็นสีที่เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ ดังนั้นเราก็เลยต้องการแค่ข้อมูล ตัวเลข สถิติ และข้อเท็จจริงเท่านั้น ห้ามใส่ความเห็นหรือความรู้สึกเราค่ะ เราแค่ต้องการถามว่าข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้คืออะไร เราต้องไปหาอะไรเพิ่ม ต่อไปคือหมวกใบที่2คือหมวกสีแดง เป็นหมวกแห่งอารมณ์ค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถแสดงความรู้สึก สัญชาตญาณ ความรู้สึกว่าเราชอบหรือไม่ชอบ หรือความกังวลที่ไม่มีเหตุผลได้อย่างเต็มที่ค่ะ ต่อไปนะคะคือหมวกใบที่3เป็นหมวกสีดำ เป็นหมวกแห่งการระมัดระวัง ก็จะเน้นที่ความเสี่ยง ข้อบกพร่อง ข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น และเหตุผลว่าทำไมสิ่งนี้ถึงจะล้มเหลว หมวกสีดำนะคะ ก็เป้าหมายก็คือจะทำให้เราไม่ประมาท มองเห็นอันตรายล่วงหน้า และวางแผนสำรองอย่างมีเหตุผล หมวกที่4นะคะ คือหมวกสีเหลือง เป็นหมวกแห่งความหวังเน้นที่ข้อดี ประโยชน์ โอกาสที่สดใส แล้วก็คุณค่าระยะยาว จะช่วยกระตุ้นให้เราหาสาเหตุ สาเหตุ แล้วก็หาเหตุผลเชิงบวกว่าทำไมสิ่งนี้ถึงจะสำเร็จ ช่วยสร้างกำลังใจและมองหาเส้นทางแห่งความสำเร็จ แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนอาจจะหมดหวังแล้วก็สิ้นหวังค่ะ ต่อไปหมวกรองสุดท้ายคือหมวก สีเขียวเป็นหมวกใบที่ 5 เป็นหมวกแห่งการสร้างสรรค์ ก็จะเกี่ยวกับความคิดนอกกรอบไอเดียใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ แล้วก็การแก้ไขปัญหาที่ไม่ซ้ำใคร ในช่วงที่ทุกคนต้องสร้างสรรค์อย่างเดียวค่ะ เราจะคิดแบบว่า what if และมองหาทางเลือกอื่นๆ ให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เรา ติดอยู่กับทางออกดินเดิมๆ ที่เคยใช้ไม่ได้ผล ต่อไปคือหมวกสีน้ำเงิน เป็นหมวกแห่งการจัดการ หมวกนี้นะคะจะแบบเป็นผู้ควบคุมกระบวนการทั้งหมดกำหนดลำดับการในการใช้หมวก สรุปผลลัพธ์จากทุกหมวก และกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติการต่อไป เป้าหมายนะคะก็คือทำให้การประชุมหรือการคิดไม่หลุดประเด็นแล้วก็มีความคืบหน้า แล้วก็ลงเอยด้วยการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลที่สุด การใช้ระบบนี้นะคะจะช่วยลดความขัดแย้งส่วนตัวในทีม เพราะเรากำลังวิจารณ์ไอเดียภายใต้บทบาทไม่ใช่วิจารณ์คน และทำให้การตัดสินใจมีความรอบด้าน สมบูรณ์ และประหยัดเวลามากกว่าเดิมค่ะ ทุกคนลองคิดดูนะคะ องค์กรระดับโลกอย่าง NASA ยังใช้เทคนิคนี้ในการตัดสินใจที่ต้องมีความแม่นยำสูง ถ้ามันใช้ได้กับภารกิจอวกาศ มันก็ใช้ได้กับชีวิตประจำวัน และการทำงานของทุกคนแน่นอนค่ะ หนังสือหมวก 6 ใบ คิด 6 แบบ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์น หาซื้อได้ตามหนังสือ ร้านหนังสือชั้นนำ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ อย่าปล่อยให้ความคิดวุ่นวายอีกต่อไป ไปหามาครอบครอง และเริ่มใส่หมวกให้ถูกใบกันนะคะ และสำหรับใครที่ดูอยู่จนถึงช่วงนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆที่ดูจนถึงช่วงนี้ แล้วก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ดูช่วงถึงช่วงนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี Have a good day, have a nice day นะคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย